สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Cycle Code สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Cycle Code วันนี้ก็อยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ ปี สองพันสิบหก ก็ปลายปีนะครับ เราก็จะพบงาน มหกรรม ยานยนต์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ผมก็มาถึงตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ก็ทำรายการอื่นที่เป็นงานหลักไปด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของ Cycle Code แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไป REVIEW มอไซค์นะฮะ บิ๊กไบค์วันนี้ก็มีหลายค่าย ดูว่าจะไหวกี่ค่ายดีกว่า หมดแรงแล้ว โอเค พาเดินแมงบนเลยเดี๋ยว โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บูธแรกเลยที่ผมจะเข้าไปดูนะครับ ก็คือ Honda Big Bike นะครับ หรือ เรียกอย่างก็คือ Big Wing นะฮะ ที่มาออกบูธในวันนี้นะครับ ที่งาน Motor Expo นะครับ เพราะอะไรที่ Cycle Code ต้องมาดูอันนี้ก่อน มีรถตัวหนึ่งที่เป็นรถ เรียกว่ารถในตำนานหรือรถยังไงดี เพราะว่าผมก็เห็นมาตั้งแต่ สมัยก่อนนะ เพื่อนก็มีขี่อยู่ นั่นคือตัว Honda Rebel นะฮะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย สองร้อยห้าสิบ cc แล้วถ้าผมจำไม่ผิด ก็ ตอนนี้ทาง Honda ก็ผลิตขึ้นมาใหม่นะฮะ เรียกว่าสไตล์ Bobber นะฮะ เครื่องยนต์ ห้าร้อย cc เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่า มันเจ๋งหรือมันน่าใช้หรือมันยังไงนะฮะ ด้วยเครื่องยนต์ ห้าร้อย cc ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปในงานกันก่อน
โอเคครับสวัสดีครับ อันนี้ผมมาแนะนำตัว Rebel ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Limited สีดำนะครับ มีแค่ สองร้อย คันเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ จะพิเศษแตกต่างกับ ตัว Rebel ธรรมดาก็คือว่าจะมีของแต่งเข้าไปทั้งหมด สิบแปด รายการ ซึ่งมีมูลค่าเท่ากับ สี่หมื่น บาท แต่ตอนนี้เฉพาะในงานนี้จะขายเพียง ส สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ซึ่งลูกค้าสามารถเพิ่มวงเงินออกไปแค่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับ จากราคาปกติ สองแสนสองหมื่น ใส่ชุดแต่งเข้าไปอีก สี่หมื่น บาทเป็น สองแสนหกหมื่น แต่จ่ายเพียง สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง มีมีแค่ สองร้อย คัน ทั่วประเทศเท่านั้นเองครับ
แล้วก็ในงานนี้ต้องจองยังไง
ครับในงานนี้ก็คือมาจอง ห้าพัน บาทครับอ่าแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร
รับรถเมื่อ
รับรถมกราครับ อ่าและยังจะมีทริปพิเศษอ่าในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นทริปของ Honda rebel โดยเฉพาะคือขี่ไปสวนผึ้งนะครับ สองวัน หนึ่งคืน ลูกค้าจ่ายเงินเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ จะเป็นทริปพิเศษเลยสำหรับผู้ที่ใช้ Rebel นะครับ
ด้านหลังนี้ก็ครับก็คือ Honda rebel ห้าร้อย นะครับ ตัวเป็นๆนะฮะที่เมื่อกี้ทางผู้จัดการเขาได้บอกว่าตัวเนี้ยเพิ่มแค่หมื่นกว่าบาทนะฮะได้ชุดแต่งจากราคาเดิมเนี่ยสองแสนสองหมื่นนะฮะก็เพิ่มอีกหมื่นกว่าบาทก็จะได้เป็นตัวแต่งพิเศษนะฮะตอนนี้มีแค่เอ๊ะเมื่อกี้แกบอกสองร้อยคันนะโอเคไม่เป็นไรข้อมูลนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงก็เรียกว่างดงามพระรามแปดกันไปนะครับ ยังไงใครที่สนใจก็จองในงานนี้นะครับ รีบมานะครับ ก่อนวันที่ สิบสอง นี้นะครับ สิทธิพิเศษแบบนี้นะฮะมีไม่มาก โอเคครับ เดี๋ยวไปที่บูธอื่นกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ